ในขณะที่ประเทศเรามีประเด็นเรื่องเงินดิจิทัลว่าจะได้หรือไม่ได้จะกู้หรือไม่กู้นั้น ประเทศแคนาดากำลังจะทำสิ่งที่โลกต้องตะลึง คือการพิจารณาที่จะแจกเงินให้กับประชากรตัวเองทั้ง สามสิบ กว่าล้านคนคนละ สองพัน เหรียญหรือประมาณ หกหมื่น บาทบวกลบต่อเดือน และถ้าหากสิ่งนี้เกิดขึ้น มันจะเปลี่ยนเศรษฐกิจของแคนาดาไปตลอดกาลนโยบายนี้เรียกว่า Universal Basic Income หรือ ยู บี ไอ รัฐบาลแคนาดาจะฝากเงินเดือนละ สองพัน เหรียญเข้าบัญชีของประชากรทุกคนไม่ว่าคุณจะมีงานทำหรือไม่ เรื่องนี้ได้ผ่านสภาสูงของแคนาดาเรียบร้อยแล้วทำไมรัฐบาลแคนาดาจึงต้องทำแบบนี้ เพราะเขาไม่สามารถ control cost of living หรือค่าครองชีพที่สูงมากในปัจจุบันในแคนาดาได้ ส่งผลให้ประชาชนเดือดร้อน ปัจจุบันโครงการนี้กำลังถูกรีวิวอยู่ แล้วถ้ามันผ่านมันจะมี ห้า ขั้นตอนง่ายๆ รัฐบาลจะโอนเข้าบัญชีประชากรเป็นเงินสดไม่มี voucher อะไรทั้งสิ้น รัฐบาลอาจจะทำโครงการนี้เพียงช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หรืออาจถาวรก็ได้ เงินจำนวนนี้จะถูกจ่ายลงไปกับประชากรที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีขึ้นไป และมันจะถูกจ่ายให้กับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างชั่วคราว ผู้อาศัยอยู่ถาวร แม้กระทั่งผู้ลี้ภัยก็จะได้รับเงินนี้เช่นกัน และไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ที่จะจำกัดว่าคุณมีงานทำหรือไม่ด้วยซ้ำแต่โปรแกรมนี้กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักในสังคมแคนาดา เนื่องจากมันอาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวทางเศรษฐกิจก็เป็นไปได้ แต่มันน่าตื่นเต้นผมอยากจะบอกคุณว่าโปรแกรมลักษณะนี้กำลังถูกพิจารณาในหลาย ๆ ประเทศด้วยเช่นกัน แต่ข่าวร้ายก็คือที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลไม่สามารถควบคุมราคาสินค้า ไม่สามารถควบคุมค่าครองชีพให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ แต่ประเทศแคนาดามีศักยภาพเพราะ จี ดี พี ของเขาอยู่ระดับ สอง ล้านล้านเหรียญหรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านล้านบาท ซึ่งสูงกว่าประเทศเราถึงประมาณ สี่ เท่า เขาจึงมีเงินที่จะ support ประชากรของเขาฝากไปถึงรัฐบาลครับในเมื่อเราเห็นปัญหาแล้ว เราเห็นตัวอย่างในหลาย ๆ ประเทศแล้ว ที่ไม่สามารถควบคุมค่าครองชีพได้ แต่วิธีการแก้ปัญหาเราอาจจะไม่สามารถทำได้เหมือนประเทศเหล่านั้น เนื่องจากเรายังมี จี ดี พี ที่ต่ำมาก เหมือนที่ผมเคยพูดเสมอครับ ไม่มีประเทศไหนหรือคนรวยคนไหนจะรวยได้จากการประหยัด แต่จะรวยได้จากการหารายได้เข้าประเทศมากขึ้นเท่านั้น พี่น้องคิดว่ารัฐบาลจะพาเราไปสู่จุดไหน คอมเมนต์นะครับ And that's one minute with Ram. See you next time.